เอาละครับวันนี้นะครับ <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมา เล่นเกมแบบ Brookhaven เย้เรากลับมาอีกแล้วนะทุกคน มาเดี๋ยวตอนนี้เราขอแต่งตัวกันนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะรอเพื่อนคนนี้กันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนกันก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวเราไปเรียกเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้รอเพื่อนมา 30 นาทีแล้วนะคะ เพื่อนยังไม่มานะคะ ฉันไม่เคยรู้ ไม่เคยรัก ว่าชีวิตมันดีเช่นไร รักเธอเธอนะเท่าไหน online dating อยู่ รักของเรา จะเก็บ วันท้าย นี่นะคะ โอเค นี่ เราก็รอเพื่อนต่อไปนะคะ รักของเรา จะเก็บเป็นวันตาย ไหนอะกำลังเข้าอะไรอะ กำลังเข้าไม่เห็นเลย คนนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่ แต่ที่เรารู้อะว่าเพื่อนเราอะนี่ไงเข้าแล้ว ไหนวะ เนี่ย ต้องชื่อแป๊บนะทุกคน เร็วๆเด้ แล้วของเรา จะเก็บเป็นวันตาย รักของเรา โทรได้ปะ นี่นะคะ อันนี้ไม่ใช่เพื่อนเรานะคะ ก็คือเป็นน้องเรา1 ปีนะ โอเค ปะ เสกรถแป๊บนะคะทุกคน มา หาทางขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัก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  เมื่อกี้บัก นี่นะคะ ได้ละ นี่ไปเลย ทัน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  ทันทัน วนอีก10โอ้ย วนอีก10 ล้านรอบ เอ้า ตกรถไอ้ <coughs> เสียงจะไม่มีละ <coughs> เสียงจะไม่มีแล้วทุกคน จะกระโดดลงไปทำไมล่ะ นี่ไปกันค่ะ เหม็นกลิ่นปลาเค็ม เจ็บ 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 รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง รถมันวิ่งแค่มอเตอร์ไซค์ ลองในแค่มอเตอร์ไซค์ ปะ <coughs> รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง ไปทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะพาเพื่อนไปเที่ยวกันนะ รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังเอ้าหล่น หล่นไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนแล้ว เอ้า อยู่แล้ว เอ้า ออกไปละ เฮ้ย ว่าจะแกล้งสักหน่อยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน พอดีว่าไปคุยกับเพื่อนมานะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปสร้างบ้านกันนะทุกคน มา ไปสร้างบ้านกันดีกว่า บ้านที่ 12 นะคะ รถสีแดงมันจะแรง พอดีติดเพลงนี้มากเลย เฮ้ย เราติดเพลงสาบานมากเลยนะ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอ อุ้ยลืม ลืม เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอ้ย รถ สาบานได้เลย ว่าเคยรักใครเท่าเธอมาก่อน แต่งตัวแม่คนเลี้ยงไหม รอย้ายแมป ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาแมปนี้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ริต้าคิทแคทเข้าไป ขอเปลี่ยนร่างเด็กกัน วันนี้ร่างผี นี่ แล้วก็พิมพ์ว่าริต้าคิทแคทนะคะ ริต้าคิทแคท แล้วเราก็เลื่อนไป นี่นะคะ ก็จะเจอเสื้อพี่ริต้าคิทแคทแล้วนะทุกคน นี่นะคะ พิมพ์ว่าริต้าคิทแคทนะคะ ก็จะเจอแล้ว <coughs> เนี่ย ใส่อันนี้ไป ชึบ เพื่อนเราอยู่ไหนนะ คนไทยเหมือนกัน คนไทยอยู่ไหน คนไทยอยู่ไส อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ย เจอคนไทยแล้ว เปลี่ยนชื่อแป๊บนะ หาคนเลี้ยง นี่ใช่ปะพี่โอกาส อากาศน้องอากาศเลี้ยงพี่หน่อยนะ อ่ะเขาเรียกว่าอะไร อีกคนหนึ่งแจ็คแปปโฮเอ้าอะไรอ่ะ โอ้ยแบนอ่ะ เรามาป่วนเขากันทุกคน มาป่วน นี่ป่วนเลย ไม่ติดด้วย นี่ปวดเลย ปวดเลย นี่นะคะก็นั่งเหงาๆอยู่ตรงนี้นะ ยืนบนถนนคนสู้ต่อไป ลำพัง นะ อย่ามันไปก็เธอเธอ ขับรถก็ได้ โอ้ยเหยียบเรา ขับรถเข้าไปโดนแบนปะ ฮ่าฮ่า มา ยังไงก็ไม่โดนแน่นอน เตรียมตัวแบนมาดิ เอาเอาเอา วายปากดีมิสแกน เราเป็นเด็กแบบ มาดูกันเยออกัสมันอยู่ไหน ว้าว นี่ รับเลี้ยงหน่อย อ้าว อะไรอ่ะ ยังนี่ งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย